การที่จะเอาวัตถุมาเรียงเรียงกันเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งลากทีละอันเนี่ยมันสามารถทำได้เลยไหมทำได้ครับก็แค่เอาไปสร้างเป็น pattern นั่นเอง สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเครื่องมือ Define Pattern หรือว่าเครื่องมือสร้าง Pattern นั่นแหละครับ แต่ผมจะพามาประยุกต์ใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือการทำแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ จะเป็นการเอารูปภาพหรือว่าโลโก้มาวางเรียงเรียงซ้อนกันเหมือนมันกองกันอยู่ครับ ใช้เวลาไม่นานเพียงไม่กี่คลิกเราก็จะได้แบบนี้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเรียงภาพใหม่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเจ้าตัวเหรียญบิตคอยน์ตรงนี้นะครับผม อาจจะยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขอ new tab ขึ้นมาใหม่ก่อน ผมจะเซตเป็นขนาด เอ สี่ แล้วกัน เป็นตัวอย่าง โดยปกติแล้วเนี่ย การที่เราอยากจะได้ background หนึ่งโดยที่เป็นลวดลายที่เราออกแบบเองอย่างเงี้ย หรือว่าต้องการเอาโลโก้เรามาเรียงเรียงอย่างเงี้ย ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะผมก็ลากมันเลย นี่ก็คือลากเข้ามาแบบนี้ โดยที่ผมต้องการทำให้เป็นภาพแบบนี้ ถ้าโดยปกติแล้วถ้าจะทำก็คือผมจะกดปุ่ม Ctrl T แล้วกด Shift ลดขนาดลง แล้วกดปุ่ม Shift Alternate Shift Alternate แล้วก็ลดขนาดลง Shift Alternate ขยายใหญ่ขึ้น Shift Alternate นี่ครับ ซ้อนกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเต็มพื้นที่ที่ผมต้องการ ซึ่งมันเสียเวลา คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วกัน เผื่อใครต้องการทำงานแบบนี้ใน Photoshop นะครับ หรือใครที่กำลังหัด Photoshop อยู่ ก็จะได้เอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเลือก layer ทั้งหมดแล้วผมลบทิ้งให้ดูก่อน เมื่อกี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่า ถ้าเรามานั่งไล่เรียงแบบเมื่อกี้มันจะเสียเวลามาก ทีนี้ทำยังไง วิธีการให้เรามาที่ตัวโลโก้หรือว่าวัตถุที่เราต้องการที่จะเอาไปทำเป็น pattern เสร็จแล้วใช้คำสั่ง Rectangle Marquee Tool ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกคลุมวัตถุที่เราต้องการที่จะเอาไปทำได้เลยนะครับ พื้นหลังผมแนะนำให้เป็นพื้นหลัง transparent นะ เป็นพื้นหลังโปร่งใสจะดีที่สุดนะครับสำหรับพวกงานโลโก้นะ หรือว่างานไอคอนต่างๆ หรือว่าเป็นรูปประมาณนี้แหละ ถ้าเป็น พี เอ็น จี ได้จะดีกว่า เมื่อเรา selection พื้นที่ตรงนี้ด้วย Rectangle Marquee Tool เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ Edit แล้วก็เลื่อนลงมา จะเห็นคำสั่ง Define Pattern ตรงนี้อยู่ ให้คลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้ตรงนี้เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า test แล้วกัน test pattern ไม่รู้ว่าผมสร้างไปแล้วผมตั้งเป็น test pattern ห้า แล้วกันนะครับ จริงๆ ชื่อตรงนี้จะตั้งยังไงก็ได้นะ อันนี้ผมตั้งให้ผมจำได้เฉยๆ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วกดโอเคไปเลย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Ctrl D deselect ไปก่อนนะครับ ยกเลิก select ตรงนี้แหละไม่ได้ใช้แล้ว กลับมาที่หน้างานของเรา โดยที่กระดาษเปล่าๆนี่แหละ หรือเราจะ new layer ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ เป็น layer หนึ่ง เสร็จแล้วให้เราไปที่ edit แล้วเลือก fill จะมี pop up ได้ขึ้นมานะครับ โดยปกติแล้วถ้าเพื่อนๆเคยทำครั้งแรกเนี่ย ตรงนี้จะเป็น foreground color อยู่ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Pattern แล้วก็เลือก custom Pattern ตรงนี้ ก็คืออันใหม่นี่คือที่ผมสร้างมานะ ก็คือมันจะอยู่แถวล่างๆสุดนั่นแหละ อันนี้คือสร้างมาก่อนแล้ว เดี๋ยวเอาตัวที่สาธิตให้ดูดีกว่านะครับ เลือก Pattern ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ หรือว่าที่เรา define ไปเมื่อกี้นั่นเอง อ่ะ เสร็จแล้วในส่วนของสคริปต์ตรงนี้นะครับผม ให้เราเลือกเป็น random fill random ก็คือให้มัน random ให้เรา โดยที่เราไม่ต้องมาลากเอง random ให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย เมื่อได้ตามนี้แล้วก็กดปุ่มโอเค เสร็จแล้วจะมี pop up random fill เด้งขึ้นมาอีกนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ในส่วนของค่าด้านบนตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นั่นคือ ตรงนี้จะเป็นจำนวนที่ต้องการให้มันขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับน้อยมันก็จะออกมาน้อยนะครับ แต่ถ้าเราปรับเยอะเนี่ยมันก็จะออกมาทีหนึ่งก็เยอะเหมือนกันครับ เหมือนว่ามันจะสุ่มให้เราเยอะขึ้นนะครับ ในส่วนของไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า minimum scale factor ก็จะเป็นขนาดนะครับ ขนาดของวัตถุ ถ้าเราเลื่อนเยอะขึ้นเห็นไหมครับ ดูจากภาพ preview ก็ได้มันจะใหญ่ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องปรับเยอะ ลองปรับดูไปก่อนนะครับ เราแก้ไขได้ ปรับไปคร่าวๆก่อน ในส่วนของ color ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไร ผมปรับเป็นศูนย์เลย ส่วนอื่นๆก็ปรับเอาตามใจชอบนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมขอปรับประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะ random ให้เราแบบนี้ง่ายๆ เสร็จแล้วมันยังมีพื้นที่ขาวๆตรงนี้อยู่ ทำยังไงกับมันดี ให้ทำเหมือนเดิมอีกครั้งครับ ไปที่ edit แล้วเลือก fill อันนี้เราเลือกไว้แล้วนะครับ ถ้าเราทำแล้วครั้งหนึ่งมันจะจำค่าให้เรา แล้วกดโอเคไปเลย ค่ามีอะไรจะเปลี่ยนไหม ถ้าไม่เปลี่ยนก็กดโอเคไปเลย เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเต็มขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้ากระดาษหรือว่าพื้นที่งานของเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ เอ สี่ อาจจะเป็นพื้นที่ใหญ่อะไรเงี้ย อาจจะต้องมาปรับในส่วนของ minimum scale เมื่อกี้ อาจจะต้องมาปรับในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือปรับขนาดใหญ่แล้วก็จำนวนนะครับ จำนวนที่อยากให้เขาแสดง ถ้าปรับน้อยมันก็จะขึ้นน้อยนะครับ ให้ปรับมาเยอะก็จะขึ้นเยอะ อันนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่ครบถ้วน เพราะผมก็ไม่ได้เก่ง Photoshop อะไร เพียงแต่ว่าอยากจะมาทำคลิปแนะนำเฉยๆว่า Photoshop มันมีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย ก็สนุกดีนะครับสำหรับคนที่ชอบ Photoshop โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับสำหรับ Define Pattern การที่จะเอาวัตถุมาเรียงเรียงกันเนี่ย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งลากทีละอันเนี่ย มันสามารถทำได้เลยไหมทำได้ครับ ก็แค่เอาไปสร้างเป็น Pattern นั่นเองนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันกับทริคดีๆแบบนี้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ